ครับวันนี้นะครับผมบริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืน1ในประเทศไทยนะครับผมได้พาทุกคนมาส่งมอบงานอีกแล้วนะครับผมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมลูกค้าคุณแสงอรุณของเรานั่นเองนะครับผม ส่วนสระนี้นะครับเป็นสระระบบ น้ำล้นนะครับผมเป็นระบบ overflow นั่นเองนะครับผมก็ขนาดสระ นี้ก็อยู่ที่ขนาดสระ3เมตร50คูณ7เมตรนะครับลายยาวนะครับผมเป็นสระ นี่จะมีหน้าน้ำล้นแบบนี้นะครับผม หน้าน้ำล้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนดูได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีจากุซซี่3หัวนะครับผมไว้สำหรับนั่งนวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบันไดลงสระ3ขั้นนะครับ ส่วนจากุซซี่ของเราก็จะเพิ่มแรงลมตรงนี้ได้นะครับ โอ้แรงมากเลยนะครับผม ทุกคนดูได้เลยนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำที่บ้านให้ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมที่บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืน1ในประเทศไทยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ